ตอนที่หลวงพ่อไปอยู่กับหลวงปู่มั่น ท่านก็ให้หลวงพ่อเนี่ย หัดเทศมหาชาติ แหล่แหล่ก็เรียกว่าแหล่แหล่มหาชาติ เพราะว่าทางภาคอีสานเนี่ย ในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย เขาจะ เอ่อเขาจะมี การใส่กันเทศกันวัดหนึ่งวัดหนึ่งนี่เขาก็จะต้องมีใครไปเทศ ทีนี้เขาก็มาใส่กันที่วัดหลวงปู่มั่น พระนอกนั้นท่านก็มีแต่เป็นพระองค์ใหญ่ๆหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่อ่อนหลวงปู่คงมาหลวงปู่เทศหลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนโอ้ยใหญ่ทั้งนั้น ยังเหลืออายุยี่สิบสองก็คือหลวงหลวงปู่วิริยังไอ้ไม่ใช่ หลวงพ่อวิริยังอยู่ในเวลานี้แหละ ตอนนั้นก็อายุยี่สิบสองแกไปเทศเพราะนั้นอุ้ยตายแล้วเว้ยเราก็หัดภาษาเรายังไม่ได้เลย แล้วจะไปให้เทศลาวเทศยังไงเล่า ผมเทศไม่ได้อะไม่ได้ก็ต้องหัดเอา ท่านก็เลยหัด แล้วทีนี้โดนกันไหนไม่โดนดันไปโดนกันมหาราชตาพรามท้องแตก เนี่ยตั้งแต่เราก็พยายามพยายามเต็มที่แล้วว่างั้น นั่นบอกว่า เอ่อ ตาพรามตาชูชกเนี่ย กินหมักเผาหมดเจ็ดแสงกินแกงหมดเจ็ดหม้อได้หม้อละสี่หู ว่านะ โอ้ยท้องพามแตก เออดังป้าหม่ำพามแตกดังเพ แตกใส่หัวล้านตายสามคนแตกใส่หมอมนตายเก่า แตกใส่ผู้เฒ่าตายเศร้าแตกใส่ผู้สาวตายห้อย แตกใส่เด็กน้อยตายพัน เออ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 ว่ามันเนี่ยแตกแต่คนสำคัญใต้ก้อนเดียรดาษเออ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  นี่ เวลาที่ท่านสอนน่ะแหล่แหล่ แล้วทีนี้หลวงพ่อก็ไปจริงๆอ่ะทีเนี้ย ขึ้นธรรมาสน์ได้ก็แหล่ท้องพามแตกดังป้ามหม่ำพามแตกดังเพ ทีนี้ไอ้คนไทยที่ไปพูดภาษาลาวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมือน มันก็โยมก็หัวเราะกัน บนศาลาหัวเราะไม่หัวเราะธรรมดานะหัวเราะเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกนี่บนศาลาโอ้โห เอาเงินใส่ขันเงินปิ้งปัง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 โอ้ได้เยอะเลย แล้วหลวงปู่เขาบอกว่าแกจะไปเอาเงินเขานะแต่งั้นเขาติดกันเทศเท่าไหร่แกให้วัดให้หมด มันก็เลยเป็นนิสัยมาจนถึงบัดนี้ ให้ ให้ ให้วัดให้หมดเนี่ย นี่วาจาดีนะอ่า เทศนะโอ้โยมเนี่ยว่าบอกว่าปีหน้าเอาอีกปีหน้าเอาอีกยาคูไทยยาคูไทยเขาว่างั้น เขาเรียกหลวงพ่อเป็นยาคูไทย ยาคูไทยยาคูไทยปีหน้าเอาอีกโอ้ยเข็ดเท่านี้แล้วว่างั้น <laughs> เทศทีนี้ก็ทีแรกแล้วก็เทศทีนี้ก็เป็นทีสุดท้ายแล้วไม่เอาอีกแล้วเกือบตายกว่าจะเทศออกมาได้ ทีหลังก็เลยไม่ไปจริงๆน่ะ